สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเรานะคะ เด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel ค่ะ พาเด็กไปล้างมือแล้ว แล้วก็ให้พ่อไปเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมาช่วยเก็บพริกนะคะ
วันนี้นะคะมารับจ้างเก็บพริก <coughs> ค่าเก็บนะคะสิบดอล ค่าเก็บสิบดอลนะคะ ใครจะจ้างบ้างเอ่ย ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ประมาณอ่า สามร้อยดอลสามร้อยบาทเองค่ะ ถูกมากเลยนะ ค่าจ้างนะสามร้อยบาทนะคะ ใครจะจ้างก็ โทรมาได้นะ จะได้จ้าง คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะ ใครจะจ้างเราเนี่ย
你不啦？马来就他老去老好去推都帮你不闹。老对了是吗？行。
โอ้
老婆我要不够到嘛，就他嘛了，就就连钱包的工作多的。
เห็นว่าเขาจับได้ตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่เด็ตัวใหญ่เอ้
ก็ย้อนจ้ะ
นี่แหละไรจ้ะทูบิ๊ก
ย้อนจ้ะ
ลักคง มาน่ะเป็นมงเจ๋งมา
รักคงเอจุนท่าสาเนี่ยจุนเอาจุ
我掉了，那还找什么了？不搞
โอ้
cho chỗ tao lại có chiều cho cho mẹ cho chị giống này mẹ cho chị mà thế này cho lo nó chỉ đã đá chỉ được bỏ chỉ cầm phò thôi.
จับได้ตัวใหญ่เลยอ่ะ มากิน มากินมากินข้าวโพดนะ มากินข้าวโพดแล้วเขาดักนะ
cho nó thế
ตัวใหญ่มาก
รัก
คุ้ง
老不家一般老来了，叫nó cái này quy mô
จับระคุงได้ตัวหนึ่งอ่ะ เขามาจับเขามาจับที่อ่า
ไทยหัว
ที่ไร่นะน่ะ
แมวป่า
แมวป่าเหรอ
แมวป่า
อ๋อ
มีมีกูมีหายงน่ะ
อืม ระคุงเนาะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก อู้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เอ้นินดูแหงเปล่านินดูรอเนี่ย
ตาทอปคือมาก็ปกก็น้ำบอกโกอาชีพชื่อเยอะสิเนาะ
ว้าว
ที่จบตุยน่ะนี่ชื่อตุแล้วซ่า
โอ้ ขนาดต่อแอนจ้ากูปู
ตัวใหญ่มากเลยนะ เขาบอกว่ามีหลายตัวเลยนะ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะคะ อันนี้เขาจับได้นะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากินเนาะเขาก็เลยแบบวางกับดักแล้วก็จับได้เลยนะ ไม่รู้เดี๋ยวเขาจะไปปล่อยที่ไหนก็ไม่รู้แหละนะ เพราะว่าที่นี่นี่เขาไม่ให้ฆ่าเนาะ เขาไม่ให้ฆ่านะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปปล่อยที่ไหนนะ แต่ว่าตัวใหญ่มากเลยจ้า raccoon หรือว่าแมวป่านะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าที่บ้านนี้สงสัยน่าจะกินได้แหละนะ แต่ที่นี่นะเขาไม่ให้ฆ่านะ ก็มันยังอยู่ในกรมอนุรักษ์อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บพริกต่อนะคะเนี่ย
Yes, be careful, baby. Be careful, you fall off. Careful. Be careful. ว้าว แล้วก็เก็บพริกต่อนะ เห็นไหม คั่นเวลาไปเลยนะ โอ้ย เนาะ แต่ว่าเราคงตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่ๆนะ นะ มากิน มากินข้าวโพดหมดเลย เห็น เห็นเขาว่ามาตัดข้าวโพดของเขาหมดเลยนะคะ เขาก็เลยดักจับซะเลยนะ ดักจับซะเลยนะคะ อันนี้นะคะเราได้แล้วนะคะนี่ ตะกร้าใหญ่เลยเห็นไหม อันนี้ตะกร้านี้นะอาเขา <laughs> เราช่วยเก็บนะ สิบดอลลาร์ ตะกร้าเนี่ยสิบดอล ใช้เวลาเก็บเท่าไหร่รู้ไหมคะห้าชั่วโมง <laughs> โอ้ย แค่สิบดอลเองเนาะ นี่ เก็บหมดนี้เลยอะนะ หมดนี่เลยนะเยอะมากนะ ได้แค่ตะกร้าเดียว หมดนี่เลยนะตะกร้าเดียวเองนะคะ มาช่วยเขาเก็บนะ เสียตังค์ให้เราด้วยสิบดอล นี่นะคะ ได้แล้วนะพริกของเรานะคะนี่เห็นไหมคะ ตัวเล็กๆกันเล็กๆอร่อยอร่อยนะตัวนี้ เผ็ดแต่ว่าไม่แสบท้องนะคะ ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืม subscribe ให้เราด้วยนะ ช่องเด็กน้อยในเมกา
นะคะ
Rise Style Channel ค่ะ ถ้าใครที่มาเยี่ยมเยียน แล้วเรายังไม่ได้ตอบกลับก็อย่าเพิ่งน้อยใจหนีหายไปไหนก่อนนะคะ ตอบกลับแน่นอนค่ะ แค่ต้องใช้เวลาแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะ See you next time. Bye bye.